เมาช่ำยำบันเทิง
ขนลุกน้องฉัตรแต่งหน้าให้ย่านาคก่อนหลุดโฟกัสชาวเน็ตแห่พูดเป็นเสียงเดียวกันหลังมองที่หน้าย่านาคตอนน้องฉัตรเขียนขอบตาล่าง เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมอาสาที่น้องฉัตร ฉัตรชัยเพียงอภิชาติได้ทำขึ้นเพื่อถวายวัดมหาบุตรกับการอาสาแต่งหน้าหุ่นแม่นาคใหม่หลังปล่อยไว้ไม่ได้แต่งเติมนานหลายปีโดยน้องฉัตรเผยว่าวันนี้น้องฉัตรมีโอกาสได้แต่งหน้าให้กับหุ่นปั้นแม่นาคพระโขนงณวัดมหาบุตรเพื่อเป็นการต้อนรับผู้ที่มากราบไหว้ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้โดยน้องฉัตรได้กล่าวว่าตนนั้นรู้สึกเป็นเกียรติและตื่นเต้นมากที่ได้แปลงโฉมให้กับแม่นาคครับถ้าใครแวะไปกราบท่านน้องฉัตรวอนขออย่านำแผ่นทองไปแปะบริเวณที่หน้าแม่ซึ่งจริงๆแล้วเป็นข้อห้ามของทางวัดเช่นกันและเพื่อที่แม่นาคของเราจะได้สวยแบบนี้ไปนานๆให้พวกเราเห็นครับขอบคุณทางวัดผู้ใหญ่และเจ้าหน้าที่ทุกท่านในวัดที่ต้อนรับน้องฉัตรและทีมอย่างดี ด้านชาวเน็ตที่ได้เห็นคลิปแต่งหน้าแม่นาคของน้องฉัตรต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเหมือนแม่นาคมีชีวิตมากๆนอกจากนี้ยังมีช่วงที่ขนลุกกับตอนที่เขียนขอบตาล่างแม่นาคเหมือนกับแม่นาคกำลังมองบนให้น้องฉัตรเขียนขอบตาให้ซึ่งชาวเน็ตที่ได้เห็นต่างเข้ามาบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเห็นเหมือนกันพร้อมชมฝีมือการแต่งหน้าของน้องฉัตรในครั้งนี้อย่างล้นหลามทั้งนี้นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่แต่งหน้าให้กับหุ่นเพราะก่อนหน้านี้น้องฉัตรยังแต่งพระพักตร์ให้กับองค์พระแม่ธรณีอีกด้วยณวัดพุทธไทยสวรรค์จังหวัดพระนครศรีอยุธยานอกจากนั้นน้องฉัตรยังนำชุดและเครื่องประดับครบเซตไปถวายองค์พระแม่ธรณีพร้อมให้เจ้าหน้าที่ของวัดเปลี่ยนชุดให้อีกด้วยหลังจากน้องฉัตรแต่งหน้าพระพักตร์ให้องค์พระแม่ธรณีแล้วปรากฏว่าออกมางดงามเกินคำบรรยายมากๆ
อย่าปล่อยให้หน้าหนาวต้องเหงา ได้เวลาสัมผัสบรรยากาศแห่งความสุข กับงาน Feed Music Green Fest งานดนตรีในสวนท่ามกลางลมหนาว แล้วเจอกันในวันที่ 7-8 ธันวาคมนี้ ที่มิวเซียมสยามนะคะ บอกเลยว่างานนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย